สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ
เก้าเก้าเก้า
พ่อกู
เก้าเก้า
สำนักงานข่าว
ค่ะค่ะค่ะ
ทำเพื่อเธอ
ค่ะค่ะ
อะไรก็ยอม
ยอมยอม
ทำได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเร็วเธอจะได้เร็วมาจากไหนไม่เป็นไรเรามาช่างมัน
อย่าแม่จ้อ
ขอบคุณค่ะเชิญไปพบกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่ประเด็นอาหารกลางวันของเด็กโรงเรียนท่าใหม่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องมีอยู่ว่าผอที่โรงเรียนนะคะ ให้เด็กอนุบาลรับประทานอาหารก็คือขนมจีนกับน้ำปลาและก็อาหารด้อยค่า ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเด็กๆเนี่ยถึงได้ทานอาหารที่ด้อยค่าต่อตัวเองและไม่มีประโยชน์เลย ฉันก็สงสัยงั้นเราไปลงพื้นที่กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันเดินทางมาถึงโรงเรียนท่าใหม่กันแล้วนะคะ ตอนนี้ดิฉันเนี่ยอยู่กับผู้ปกครองของเด็กๆแล้วนะคะ อยากจะสัมภาษณ์ผู้ปกครองว่ามีความรู้สึกอย่างไร เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณโรงเรียนตอนนี้ค่ะ ผู้ปกครองมีความรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์นี้คะ
ไม่โอเคค่ะ เพราะว่าลูกดิฉัน
ไม่จะไปโอเคคะ
ต้องกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์
น้ำปลา
กินขนมจีนกับน้ำปลา
ปกติกินของดีนะคะอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านไม่ได้กินอย่างนี้ดิฉันเสียค่าเทอมส่งลูกเพื่อให้ไปกินอาหารที่ดีการเรียนรู้ที่ดีนะคะ
ที่บ้านกินอะไรคะ ที่บ้านได้กินน้ำปลาแบบนี้หรือเปล่าน้ำปลาก็ต้องมามาเข้านะคะแล้วลูกกินแบบนี้ได้ไงถ้าลูกกินแบบนี้
ดิฉันไม่ยอมหรอกค่ะ
หน้าเค็มตายเลยสิคะบ้าหรือเปล่า
พอ เอาตังค์ไปไหน
ปลาร้าก็มีค่ะไม่ต้องกินแค่น้ำปลาก็ได้
มึงเอามา ไม่แซ่บให้กูดิใช่ไหมลูก ลูกกินข้าวกับอะไร
หนูเป็นไตแล้วค่ะไม่รู้มาเป็นตัวหนูมาเป็นตัวไตเลยค่ะ
บอก
กินข้าวกับอะไรคะเด็กน้อยกินข้าวกับอะไรคะ
ไป กินข้าวกับน้ำปลาค่ะ
โอ้ยน้ำปลาแล้ว
ลูกฉันต้องกินข้าวกับน้ำปลา
ค่ะสงสัยมากนะคะว่าตอนนี้ผอเอาเงินที่ค่าอาหารของเด็กๆไปทำอะไรทุกคนสงสัยกันไหมคะถ้าอยากรู้เราต้องไปถามบุคลากรที่โรงเรียนกันค่ะเผื่อเขาจะรู้
เดี๋ยวกลับบ้านกินปลาร้า ยำหนุ่มที่ ไม่ต้องกินน้ำปลาหรอก
ตอนนี้นะคะ เรามาสัมภาษณ์คุณครูภาษาไทยของโรงเรียนท่าใหม่กันนะคะ ว่าคุณครูทราบหรือไม่ว่าผอนำงบอาหารกลางวันของเด็กๆ ไปทำอะไร ทราบไหมคะว่าไปทำอะไร
ทราบค่ะ
แล้วผอเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปสร้างเอ่อเสาไฟค่ะเสาไฟแปดต้นค่ะแปดต้นค่ะ
เราไปสร้างกี่ต้นเหรอคะ
หกต้นค่ะหกต้น
แล้วอีกสองต้นไปไหนอะคะ ในเมื่อต้องสร้างแปดต้น แต่ทำหกต้น สงสัยอะค่ะ
แอบค่ะแอบแอบกินเองค่ะ
โอ้ยกินเองเหรอคะ บ้าจริง แอบไปกินเองค่ะทุกคน แล้วทุกคนนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ แอบโดนกระซิบมา มีเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
ไปซื้อไข่ไก่ไข่กับเด็กๆไม่เคยได้กินไข่ไก่เลยค่ะ
จริงเหรอคะแล้วจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ร้องเรียนไหมคะ
ไปค่ะจะยอมค่ะ
โอเค งั้นเราอะจะไปสัมภาษณ์ผอกันนะคะ ว่าทำเช่นนี้จริงหรือไม่ งั้นไปกันเลยค่ะแม่ฉันอยากทราบว่าผอนำงบประมาณค่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน ไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวจริงไหมคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำ
จริงเหรอคะ แต่ดิฉันได้ไปสอบถามคุณครูภาษาไทยมาแล้วว่าสร้างเสาไฟซึ่งขอเบิกมาสร้างแปดต้น แต่สร้างหกต้นและอีกสองต้นไปไหนเหรอคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เลย
จริงเหรอคะ สงสัยจังว่าเงินที่ต้องสร้างเสาไฟอีกสองต้นไปไหน แล้วที่เบิกงบประมาณมาเพื่อที่จะไปซื้อพันธุ์ไข่ไก่เหรอคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้จริงเหรอคะเนี่ย แล้วทำไมเด็กๆและผู้ปกครองถึงมาร้องเรียนได้ล่ะคะทุกคน น่าสงสัยค่ะผอจะตอบว่าไม่รู้ไม่ได้ทำหรือไม่ได้นำงบประมาณส่วนนั้นไปใช้เรื่องส่วนตัว แต่ทุกคนก็คงจะรู้กันใช่ไหมล่ะคะว่าผอนำไปทำอะไร แบบนี้เราจะยอมกันเหรอคะ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สรุปข่าวได้ว่าสิ่งที่ผอหมีกระทำลงไปนั้นเป็นเรื่องจริง ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าผอหมีได้กระทำเรื่องนี้มากี่ครั้งแล้ว แล้วเรื่องนี้นะคะ จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่แต่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างแน่ค่ะเพราะว่าผอหมีถูกปลดประจำการและไม่สามารถกลับมาเป็นข้าราชการได้อีกค่ะ สรุปข่าวได้ว่าสิ่งที่ผอหมีทำนะคะ นั่นคือเรื่องจริง และผอหมีได้ถูกปลดประจำการและไม่สามารถกลับมาเป็นข้าราชการได้อีกนะคะ